สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ ยินดีเสนอ วิธีผูกเชือกรัดสองชั้น นะครับโดยใช้เชือกวิ่งกับ วัตถุสิ่งของ เมื่อผูกออกมาแล้วก็เราก็มีความมั่นใจ นะครับมันจะ เขาเรียกว่า มั่นคงปลอดภัยนั่นเอง ซึ่งเราจะนำเสนอด้วย การผูกวัตถุที่อยู่กับที่ นะโดยใช้เชือกวิ่งนั่นเอง นะเมื่อผูกมาแล้วก็ใช้งานได้อย่างมั่นใจ วิธีทำ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราจะยึดเชือก ไม่ว่าจะยึดกับอะไรก็แล้วแต่ การผูกเชือกรัด สองชั้นเนี่ยก็เป็นอีกทางหนึ่งในการ การใช้เพื่อให้เกิด ประโยชน์และเกิดความมั่นคงปลอดภัย เริ่มต้นจากการใช้เชือกวิ่งวิ่งพาดข้างบน แบบนี้ นะครับ หลังจากนั้น วิ่งเชือกวิ่ง พันไปสองรอบเบี่ยงไปทางขวา นะครับสองรอบนะ เห็นไหมครับได้สองรอบแบบนี้แล้ว เราวิ่งเชือกวิ่งขึ้นมาข้างบนฝั่ง ด้านขวาของเชือกหลัก หลังจากนั้นสอดไปใต้ เชือกที่เราพันไว้สองรอบ และสุดท้าย เราจะเก็บปลายเชือกวิ่งเนี่ยนะครับ สอดไปข้างล่างเส้นหลัก ที่พันกับ วัตถุสิ่งของ จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ดึง จัดเชือกให้เข้าที่ นะครับ นี่คือเทคนิคหรือวิธีการผูกเชือกรัดสองชั้น Double Constrictor ปมของที่มั่นคงปลอดภัย สามารถคล้องยึดกับวัตถุสิ่งของได้อย่างมั่นคงนั่นเอง ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดติดตาม กดแชร์หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ